สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊แดงมื้อนี้เนาะ ในคลิปหวยปู่จอมปลวก มื้อนี้เจ๊แดงก็ลงกลางทุ่งค่ะ ลงกลางทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวค่ะ รถเกี่ยวข้าวทุ่งนาเจ๊แดง อยู่ไกลลิบพุ่นนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเจ๊แดงดึงภาพเข้ามาใกล้ๆให้ท่านผู้ชมเห็นเนาะ คนก็เกี่ยวทยอยเกี่ยวสิแล้วล่ะค่ะ อาจจะเป็นช่วงมื้อมื้อสองมื้อนี่ก็คนคือสิแล้วเบิดแล้ว เฉพาะใช้รถเกี่ยวเนาะ แรงงานคนบ่ไหววันละสี่ร้อยวันละสามร้อยห้าสิบกินข้าวด้วยค่ากับข้าว โอ้ มาจ้างมัด มามัดเอง มาขนขึ้นลาน มาตี มาสี อีกหลายเที่ยถ้ารถเกี่ยวนี่เที่ยเดียวเนาะค่ะ เกี่ยวแล้วคือแล้วเอาไปตากเลย ทันสมัยคือทางภาคกลางเขาเจ้าแล้ว ก็ทยอยใช้รถขึ้นมาบัดนี้นะ ไกลพู้นน่ะ ดึงภาพให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะค่ะ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอครีมจัดโปรลดราคาณตอนนี้เนาะค่ะ ตอนนี้พันสองร้อยบาท จัดโปรลดราคาโต้ลมหนาวให้ท่านสวยใสใส่ปีใหม่ ก่อนจะมาเยี่ยมบ้านก่อนจะออกงานก่อนก่อนจะออกไปเที่ยวนะคะ ป๊าดลูกเขาเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเจ้าดอแล้ว ลูกเขามันขึ้น งัวควายก็สิได้กินอิ่มหญ้าอิ่มแล้วบัดนี้เนาะ งัวควายก็กินฟางกินข้าวกินพืช ส่วนคนก็กินหมดทั้งพืชทั้งเนื้อสัตว์ กินสำปะปีคนน่ะ กินทุกอย่างทุกแนว กินบ่เว้นเมื่อแต่เนื้อกันน่ะมั้ง <laughs> กินบ่กินบ่แล้วยังต้มยังหลอกยังตุ๋นกันอยู่ โอ้ย คนไทยกินเผ็ดกินกินเสี่ยง กินเบิดกินเสี่ยง กินหมด แถมยังต้มกันอีกเนาะหลอกกันลวงกันอีก คนไทย โอ้ย นิสัยคนไทยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ การเอารัดเอาเปรียบคนสุดยอดเลย นิสัยคนไทยฉลาดในทางขี้โกงเนาะ บ่ว่าข้าราชการบ่ว่าหน่วยงานบ่ว่า ไอ้ตั้งแต่ เบื้องต้นมาถึงเบื้องปลายเหลือลงมาให้เราน้อยนิด บ่อยากพากย์ดอก กินระดับใหญ่ๆลงมาน้อยๆต่ำสุด กว่าสิมาฮอดเราเหลือเท่าเม็ดงานี่ค่ะท่านผู้ชม เขาให้มาล้านหนึ่งเหลืออยู่หมื่นหนึ่งประมาณนี้ล่ะ เขาให้มาล้านหนึ่งเหลือแสนหนึ่งประมาณนี้ล่ะเนาะ คนไทยเรา ไปเบิ่งใบหน้าท้องนาและบรรยากาศค่ะ ปนี่คือประเทศไทยจังหวัดสกลนครเนาะค่ะเนาะ ประเทศไทยจังหวัดสกลนครเด้อค่ะ แบบนี้เด้อ มีฟ้ามี มีต้นไม้ มีข้าว ในน้ำมี นาใน ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหลืองอร่ามสุกเต็มที่พร้อมเกี่ยว เม็ดข้าวก็ งามค่ะ สวยเลย ค่ะ งามเลยจนสิล้มเนาะนี่ให้ตะกร้าเด้นี่ แถวเดียวยาวๆลงไปสุดพู้นล่ะพู้นนะ สี่ห้าไร่ก็กินบ่เบิดอะมีหลายมีหลายทุกข์หลายเนาะค่ะเพราะว่าใช้ปุ๋ยหลายใช้แรงงานหลาย ทำน้อยๆแต่พอกิน ส่ำซื้อข้าวกินล่ะค่ะ เนาะ ส่ำซื้อข้าวกินแต่ว่าก็มีความภูมิใจมันเป็นนาของเราก็ต้องเฮ็ดเนาะ พ่อแม่บรรพบุรุษพาเฮ็ดหั้นน่ะฮวงข้าวนะ ใหญ่ แต่ว่าถือว่าฮวงยังบ่ปานใดเดะนี่นะ เดี๋ยวเบิ่งจั่งซี้ ปกติฮวงมันสิมีแต่ฮวงอันนี้ ฮวงยังบ่ใหญ่ปานใดยังยังบางตา เนาะบางตาอยู่สำหรับฮวงข้าว ถ้ามันงามจริงๆนี่โอ้หนาเด้ค่ะฮวงข้าว J Dang เคยเฮ็ดมานะ เนาะ เอาเพิ่นกำลังเกี่ยวขึ้นมาค่ะเกี่ยวแล้วสิได้เข้าไปตากในบ้านเนาะค่ะ J Dang เบิ่งไร่เบิ่งนาไปก่อนจั่งเอาเลขใจเย็นๆช่วงสุดท้ายก็มาเอาเลขนำกัน ดูและฟังก่อนนะคะ เกี่ยวแล้วเต็มอุ้มแล้วเพิ่นก็สิเอาข้าวเทใส่รถค่ะ เทใส่รถเพื่อจะไว้เพื่อที่จะไปตากที่ลานตาก ปีนี้ลานตากอยู่ที่วัดวัดสะแจ้งบ้านบากวัดประจำหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านนี่มีแต่ข้าวเด้อค่ะวัดใดวัดใดก็ได้เขาเจ้าไปตากลานวัดมันจั่ง มันจั่งตากแห้งเร็วเนาะค่ะบ่มีหญ้า เป็นลานปูน นะคะ ก็สิได้ประมาณสามอุ้มนี่ล่ะข้าวเกี่ยวบ้าน J Dang เนาะนาสี่ห้าไร่ได้ประมาณนั้นล่ะ มันก็บ่หลายเนาะค่ะ หม้องตากข้าวค่ะท่านผู้ชม ลานวัดได้ที่ตากดีบ่ของ ลานวัด ตากสองสามแดดก็พอแล้วนี่แดดแจ่มเลย แดดบ่หนาวเด้อค่ะ บ่หนาวเลย ร้อนปกติเดือนพฤศจิกาสิหนาวเนาะ อันนี้บ่หนาว พอเย็นเย็นยามมื้อเช้า จักยามใดหนาวสิมานะ ทำท่าหนาวอยู่มื้อเดียว นี่ค่ะบริเวณวัดบ้านเด้อนี่ วัดบ้านวัดสะแจ้งบ้านบากค่ะ ถ้าหนาก็ต้องกวาดเบิดมือพู้นแหล้ว กวาด ปีนอยู่เบิดมือละหนาเนาะ ก่อนสิไปตัวเลขเราก็มาเบิ่งภาพบรรยากาศในชีวิตบ้านนอกบ้านนาเราก่อนเนาะค่ะ วิธีตากข้าว นี่ค่ะเพิ่นก็ ยู่ยายตาก เฟี้ยงหลายนี่นี่แหม เก็บเอาแม่นบ่ เขาเจ้าก็เก็บเอาแม่นบ่เฟี้ยง ของตู้แม่งคือบ่มีเฟี้ยง ตู้แม่งเขาเจ้าคือบ่มีแฟง บ่มันเป็นน้ำรถเป็นน้ำรถตัด รถเพิ่นบ่มีเฟี้ยงรถใหม่ รถเกี่ยวใหม่เลยบ่มีเฟี้ยง เป็นน้ำรถค่ะ เก็บเอาแต่ว่าก็บ่หลายดอกดอกหญ้าบางคนดอกหญ้ายังดำเนาะ ดอกหญ้ากำครึ่ง คันใครบ่มีดอกหญ้าหน้าหน้า หน้าดำค่ะ หน้าดำ เลขชุดก็มาแล้วเลขเลข ชุดอยู่กทม เลขปักหลักของกทมก็มาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิทยอยลงให้ค่ะ ยังบ่ทันเกี่ยว เครื่องละไป เครื่องละไปหำนี่ เครื่องท่องละไป ยังสิได้จักอุ้ม
นี่คือจากไรที่หลายๆ
สี่ไร่กว่า
เอามันคือหลายๆ
นางามที่ปีนี้ สุปีได้สองอุ้ม ปีกายสองอุ้มก็ยังบ่เต็ม หน้าดำปีนี้ดำ เขางาม
เบาเด้เขางาม
สิได้อีกจักอุ้มหำ
อีกลุ่มหนึงครับแม่
อีกอุ้มหนึ่ง เดี๋ยวสิได้สามบ่ได้บ่บ่พอสี่บ่
เจ้าคือว่าถามเตือน
น่าจะอุ้มเครื่อง
ฮะ
หนึ่งหนึ่งเครื่อง
อีกอุ้มครึ่งอุ้มสี่บ่เต็ม แล้วก็มาหน้าท้องนี่แม่เปิดประตูไว้แล้วเด้อ หัววัดนี่เข้าไปเปิดประตูกว้างๆไว้นั่นเลี้ยวขวามือเข้าไปโลด ก็จะประมาณไร่กว่านี่ล่ะข้าวเหนียว สิได้อยู่จักอุ้มอยู่มั้ง คือสิบ่ถึง อุ้มนี่คือใหญ่กว่าอุ้มบางหันบ่
อุ้ยเพิ่นตัดไม้ห้อง รอบหัวงาน
อืม เออ ได้อีกอุ้มหนึ่งแม่นบ่ อุ้มที่สี่อาจสิบ่เต็ม แต่ว่าอุ้มหนึ่งสิเต็มอยุ่นบ่ไปนี่
ครับ
อุ้มหนึ่งก็คือรถแต่เกี่ยวหนึ่งเนาะค่ะ เกี่ยวเข้าไป
นี่เอาไปงาน
อีกอุ้มหนึ่ง
แดงจริง แล้วของตัว
เขางามแล้ว ใส่ปุ๋ยละลา หญ้าก็บ่หลายดอก พัดเอา
บ่หลายดอกซ้ำนี่
พัดเอาพี่เอา
ใช่ว่าหญ้าขี้กากที่หญ้าขี้กากดำมาสั่น
โอ้ย ของเจ้าบ่นาขี้กากนั่น
ไป
ขี้นี่บ่มีขี้กาก
อือนี่ของข่อยเบิดหัน
ก็ต้องเก็บแน่เนาะ
หน้าทงของมิตุเนียง แต่ว่าก็บ่หลายดอก
งาม บ่หลายดอกห่มมาก็เก็บเอาข้าวเดียว ค่ะท่านผู้ชมปู่ เพิ่นก็ให้ส่งมาทางไลน์ค่ะ ส่งมาทางไลน์ งวดก่อนเพิ่นก็เข้า ในเลขตารางเพิ่นเนาะค่ะ